หรอพี่ต่าง
เออ
เลอะเทอะชิบหายช็อตบ้าอะไรอย่างงี้ เอ้ยเละเทะชิบหาย
มั่วเลย
เออคนงงอ่ะไม่ได้เล่นเนี้ย ผมยังไม่ได้ทันลั่นเลยอ่ะลั่นในเม็ดสองเม็ดเอง
กูยิงตัวไอ้ที่มาชนใหม่ตายหมดแล้วเหลือแค่ตัวบนนั่นแหละ
Reloading!
กูไปย้อนดู replay ตายไปแล้วกูเสียเปรียบมันไอ้เหี้ยกูวิ่งขึ้นไป
ใช่นี่จริงพี่สามารถดึงรอแล้วแตะได้เว้ย
ใช่ใช่
คุยซ้ายมาคุยเพลิน
Point for the red team!
เพราะยังไงเขาก็แตะเพื่อนไม่ได้แต่เราแตะได้ ลมเขา กลางตัวพี่ ทำไมเล่นแบร์เร็วอ่ะ ช่าง เรื่องโฟน ทำไมเสียงแม่งหงุดหงิดว่ะเสียงแล้วพี่ได้ stream คอมป่ะพี่ตัง
stream เสียงมันแปลก
เออมันไม่ค่อยได้ยินอ่ะใครเดินไปไหนอะไรบ้างอ่ะ
Expired!
ขวานะ เราเล่นรอป่ะพี่รอเขาดันมา
ๆได้ โอ้โหไอ้เหี้ย
โกบล็อกอันจริงบังกุสเจาะ ขวาขวาเดินแล้วถมขวากันผมยิงฟรีพี่ต่างด้านขวาเลยพร้อมแล้วบอก เจ็บมากพี่ต่างในคอนรถไฟรถไฟ
ซากซาก
สวย
ตายตาย
ซ้ายซ้ายคอน
Cover me! Reloading!
โอ้ทำไมช็อตนี้ผมไม่คอนพี่วะงงไป reload เฉย ตายตาย
วิ่งกลับข้างหลังเรา
รอเลยพี่รอเลยรอเลยทีเนี้ยเขาต้องดันมาแล้ว รอเขา
ที่เล่นซ้ายอยู่
ถ้าเขาดัน
ซ้ายตัวหนึ่ง
ใครตัวหนึ่ง สวย ถ้าเขาจะมาคือเขาพลาดละเสมอละไม่ต้องรีบ เราต้องเล่นแบบใจเย็น ขวานะ
เราจะไม่บุกทะลวงแล้วใช่ปะ
เราต้องเล่นแบบมีชั้นเชิงหน่อย
กลางตัว
ขวาตาย
โอ้ยห่าติดสโคปอีก กลางเจ็บ แต่เลือดน่าจะรี
ตาย
Killing spree for the blue team!
เรานำแล้วพี่ตังพี่ตังมีระเบิดปะถอยมาก่อนพี่มีระเบิดปะ มาฆ่าผมหน่อยมาฆ่าผมหน่อยผมจะเปลี่ยนหมดเป็นเกาะ
มี
<laughs> reset บาร์เรอร์ reset yes ไล่สกัดบุ้มบุ้มบุ้ม
เจ็บไอ้ขวาเจ็บแล้ว
Nice
Cover me!
ไประเบิดพี่นัทมาได้อะ สวย <laughs> กบรักอันจริง Nice
หน้าดูขวา
ไป
Shot!
ไป
Reloading!
ซ้ายสองเลย ซ้ายคอนวิ่งไปละซ้ายไม้
เตรียมไว้พี่เตรียมไว้
เกิดเรา
จะหาพี่โคไม่เจอว่ะ
โอ้ยเสียจังหวะ
ไป
Fired! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
โอ้โหโคตรซ่ากับพี่นัทอะ กลางอะ
ผมแม่งสองทาง รอพี่ตังรอ โอ้ซ้ายขวา สวยพี่เหลือซ้าย แม่งสู้ยากแบร์อยู่
โอ้ยเฮียชุดเดียวเลยแบริวอะ ถ้าเข้าเป้าอะ
โอ้โหคอสรอเลยพี่อยู่เถิดอยู่กะอยู่ฐานเลย มา ผมเอากอซ่ามาละ มาดิมีแบริวก็ต้องมีกอซ่า เอ๊
เฮียเขาก็รอเหมือนกันวะเขาไม่เดินเหมือนกัน
เรื่อยๆพี่ จบเสมอก็เสมออะ ผมได้ตัวหนึ่งรอก่อน
อุ๊ยปาระเบิดผิด
Dead! Cover me!
ไอ้โคคอสอยู่ซ้าย
กอซ่าก็สู้ไม่ได้วะ ตายนะ
ดูได้
ปืนมันลั่นเร็วกว่าว่ะพี่
กลางกี่ตัว
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายสองซ้ายสอง เอ้าหลบมาแล้วอะไรวะงง ของแต่งผมไม่ให้มีกอซ่า
The red team
โอ้ย เยอะ ยิงพลาด
in the lead. Clear!
อยู่ไหนพี่
กลางล่าสุด เจ็บ
Nice shot!
มาดิ
กูดักซ้ายกับกลาง
Enemy down!
กลาง วิ่งไปซ้าย
เฮียมันเอาก่อสร้างมาแล้ววะ กลางตัวหนึ่ง กลางซากมากอ่ะนัดอะ
มีตัวหนึ่งเจ็บมากตัวนี้เจ็บมากอยู่ซ้ายคุณบาง รอพี่ปืนมันโกง สวย
Reloading!
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวซ้ายใกล้ซ้ายใกล้เข้ามาซ้ายใกล้ ไม่เห็นตอนนี้
Expired! Cover me!
ซ้ายตัวหนึ่ง
Enemy down!
เปิดนะเท่านี้
กลางกลาง เข้ากลางแล้ว พี่ต่างเวลาพี่ต่างเราชนะแล้วพี่ ไม่วัดหรอก
The red team doesn't have a lot of time left.
ผมขึ้นหลังคา บ้านก่อน
ขวาตัวหนึ่งโทนี่ขวาตัวหนึ่ง ขวาเดิน โอ้ยโดนคอร์ส
โอ้อันจริง รอพี่เสมอก็เสมอแล้วมาแค่ระเบิดเป็นประโยชน์ ไม่ดีไม่มีใครแพ้มาดิ
Reloading!
ก็ไม่มีใครแพ้มาดิ ใครจะไปสู้ได้วะแบริวมาเล่น